ไหนคนอยู่ไหนมีคนเจ็บอีกเปล่า
ตามรถอ่ะ
ไหนครับสีเขียวหมดเลย อยู่รถเราคนหนึ่งใช่ไหม ทั้งหมดกี่คนเก้าคน ไหนคนอยู่ไหนมีคนเจ็บอีกเปล่า
ตามรถอ่ะ
ไหนครับ โอ้ คนลงมาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ มีพารามได้หรือยัง มีพารามมาจากผ่านไฟไป พี่เอาคนเห็นที่รถเรา บ้านแพ้วบ้านแพ้วบ้านแพ้วลงมาคนเจ็บหน่อยครับ บ้านแพ้วมาแอดวานใช่ไหม สีเขียวหมดเลย อยู่รถเราคนหนึ่งใช่ไหม ทั้งหมดกี่คนเก้าคน
พี่ต้องไปเช็คโรงงานข้างบนด้วยหรือเปล่า ก่อสร้างเดินออกมาแล้วอ่ะ
พยาบาลเปล่า มีพยาบาลมาเปล่า
ไม่มีมาเบสิกสองคัน
เบสิกสองคันเหรอ
ใช่ เหลืองก็ได้เขียวเหลืองเหลืองอ่ะ
ไม่รู้ว่าขับรถตามมาเปล่า แล้วก็
ไปแล้วสี่นะ
เขียวไปคนหนึ่งสิ
ไอ้วันยี่สิบเจ็ดเอาไปคนท้องไปสองคนส่งบ้านแถว แล้วก็เอกชัยแอดวาน
ก็ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเขาล้างไอ้กาล้างบ่ออ่าถ้าปกติก็ล้างบ่อจะกลิ่นจะไม่แรงขนาดนี้นึกว่ากลิ่นคลอรีนหรือว่าไฮเตอร์อันนี้อ่าประมาณไม่ถึงห้าวินาทีมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็จะมีอาการเวียนหัว
อืม
แสบตาอาเจียน
ครับ
อ่ามันก็ไม่ใช่แล้วก็เลยออกมาข้างนอกกันวันนี้ก็มาขึ้นในออฟฟิศ เจ๊ก็เลยบอกให้ออกมาเพราะว่าข้างนอกอากาศถ่ายเทมากกว่าข้างในอ่า ก็เนี่ยค่ะ
อืม
แต่ที่เนี่ย พูดได้ใต้ผมจะแจ้งอบตทิ้งแล้วอบตแล้วเขาทิ้งลงน้ำเลย ไปจอดลงแม่น้ำเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ที่รับได้ ที่รับได้ รับได้ แล้ว
ไปเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เหตุจากเวลา สิบหก ประมาณ สิบหกนาฬิกาเนี่ยที่ว่ามีมีกลิ่นเกี่ยวกับเรื่องคลอรีนหรืออะไรที่มันทำให้ระคายเคืองทางเดินหายใจเนี่ยแล้วก็พี่น้อง ที่ประกอบ กิจการอยู่ในโรงงานตรงนี้ประมาณสักหลายสิบคนเนี่ยก็มีอาการขึ้นเหงียนอาเจียนวิงเวียนศีรษะไปแสบคอแสบจมูกเขาก็เข้าใจว่า โรงงานฝั่งนี้คือโรงงาน เจ แอล Cemtronics เนี่ยซึ่งอยู่เหนือลมซึ่งทำประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องเคมีพอดี นะฮะก็เราก็เลยเข้าขอเข้าไปขออนุญาตเขาเข้าไปดูว่าจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสิ่งแวดล้อมจังหวัดแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะหน่วยงานสาธารณสุขหรือหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเข้าไปดูกันว่า ตรงนี้มีอะไรรั่วมีอะไรที่มันเกิดการชำรุดเสียหายทำให้กลิ่นมันฟุ้งลอยหรือเปล่า ก็ทางเจ้าของโรงงานได้พาไปดูในทุกซอกมุมแล้วจนถึงริมคลองท่าแรงก็ปรากฏว่าไม่ปรากฏว่ามีมีกรณีดังกล่าวเช่นมีการ ผสมกันของน้ำให้เกิดกลิ่นอย่างรุนแรงมีการฟุ้งกระจายของของกลิ่นของคลอรีนหรือของสารเคมีอื่นใดเพราะทุกอย่างอยู่ในสต็อกไม่มีร่องรอยในการที่จะรั่วรั่วซึมถ้าหากว่าถ้าเราคิดว่าเขารั่วเนี่ยเขาคงเก็บไม่ทันแน่เพราะถ้ามันรั่วแล้วก้อนกลิ่นไปไกลได้ถึงประมาณครึ่งกิโลเนี่ยไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ตอนนี้ไปดูแล้วด้วยความทำให้ทุกทุกฝ่ายสบายใจว่าในเบื้องต้นเนี่ยโรงงานแห่งนี้ก็ไม่น่าจะใช่เป็นต้นเหตุ ไม่น่าจะใช่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางหน่วยงานของอุตสาหกรรมจังหวัดกับสิ่งแวดล้อมจังหวัดเดี๋ยวจะตรวจดูเชิงลึกอีกทีหนึ่งว่าในการที่จะสโตร์ของเข้ามาการเอาของออกไปเป็นอย่างไรแล้วมีการเคลื่อนในเวลา สิบหก โดยประมาณนะฮะที่มันมีกลิ่นฟุ้งกระจายไปเนี่ยมีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวอะไรบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวทางเจ้าที่ทางอุตสาหกรรมจังหวัดและสิ่งแวดล้อมจังหวัดก็จะตรวจดูโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ในเบื้องต้นถ้าดูลักษณะกายภาพแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีร่องรอยของการรั่วซึมอะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวกันพอพ้นขึ้นไปข้ามคลองท่าแล้งไปก็จะมีโรงงานอีกโรงงานหนึ่งอยู่ในท้องที่บางโพรัตซึ่งผมก็ประสานกับทางนายกอบตบางโพรัตและก็ทางทางหน่วยงานสิ่งแวดล้อมหน่วยงานจากอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะขอความอนุเคราะห์เขา เข้าไปตรวจดูในโรงงานนั้นทีว่าในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นประมาณ สิบห้า สิบหกนาฬิกาของวันนี้ มีอะไรเกิดขึ้นฝั่งนู้นบ้างไหม
ตรวจวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรวจวันพรุ่งนี้ครับแต่จะไปดูว่าเวลาการทำเรื่องนี้มันจะมีการบันทึกหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องวงจรปิดเองตัวตัวการควบคุมปริมาณของสารเคมีต่างๆตัวระบบการทำงานของเขาก็จะมีวิธีกันนะฮะส่วนผู้ผู้ที่
วันพรุ่งนี้
อ่าเรียกว่าผู้ที่รับบาดเจ็บและได้รับผลกระทบเมื่อสักครู่นี้ก็ทางเจ้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลต่างๆนะฮะรถแอมบูเลนซ์ต่างๆก็พาไปที่โรงพยาบาลและคงไปหาสาเหตุว่า เกิดจากกลิ่นอะไรที่ทำให้ระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหารอะไรแล้วแต่ที่เขาเกิดขึ้นเห็นอาเจียนวิงเวียนศีรษะอะไรต่างๆเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรและถ้าสามารถที่จะล้วงลึกไปได้ว่าเกิดจากสารเคมีชนิดไหนอย่างไรได้จะได้เราไปได้ได้ดูต้นเหตุได้ครับก็ขอให้ทุกคนได้สบายใจได้ครับ
แดงมี
มีแดงนะ
แดงมีไป แอดวานซ์ที่สิบเอ็ด ของ เอกชัยไปมสาม
เฮ้ยใช้ไปมสามแล้วมีแดง
มันมีมสามอ่ะมีมสาม
ได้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 พี่ให้เบนซ์ถ่ายไปนะ
ถ้าคิดว่าเป็นของเขาก็เปิดดู ในต้องอยู่แค่แค่สาขา ก็เป็นเคมีก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าไปดู
ค่ะ